ผมจำได้วันแรกหัวหน้าเผ่าเข้าไปปุ๊บเขินนะครับหนีก่อน안녕하세요ปุ๊บหนีเลยนะครับ ไอช่วงแรกๆมันน่ารักมากนะถ้าแบบใครจำได้นะผมยังรู้สึกว่าแบบว่า ยังรู้สึกแบบ อยากย้อนไปดูช่วงแรกๆมันเป็นอะไรที่น่ารักมากวันนั้นผมอะ วันเกิดผมใช่ป่ะผมได้ยินว่าวันเกิดผมเขาแบบมีคนมาพิมพ์ว่าแบบอยากให้ผมไปเข้าไลฟ์เพราะว่าเขาได้ทำเค้กบลูเบอร์รี่มาเฮ้ยผมรู้สึกดีใจมากนะเพราะว่าวันเกิดปีที่แล้วผมนี่แบบมันเถื่อนมากวันเกิดปีที่แล้วผมเป็นอะไรที่แบบว่าโหแย่แย่สุดในชีวิตเลยนะแล้วก็แบบไม่เป็นคนไม่ได้ชอบวันเกิด อะไรมากมายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันตลกมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอเรามาเห็นคลิปเราแบบโอ้ยเรายิ้มแบบยิ้มอะไรนะ Happy birthday Charlie Happy birthday Charlie Happy birthday Happy birthday Happy birthday Charlie ผมมาดูคลิปแล้วผมแบบ ทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะผมก็วันนั้นผมจริงพายเรืออยู่แหละแต่ว่ามีหลายคนบอกว่าอะไรนะให้กลับไปว่าเขาทำเค้กให้อะไรเงี้ยเราก็เลย กลับไปที่บ้านนะแล้วมันก็น่ารักมากเลยที่แบบคุยกันไม่รู้เรื่องจริงนะแล้วผมก็ชอบที่ว่าอะไรนะถ้าเราบอกเป่าปุ๊บ ต้องดับปั๊บนะไอเราตอนแรกอะนึกว่าแบบโอ้เขาไปวิ่งเอาเทียนมา ไม่ใช่พอไม่ใช่ปุ๊บเรานึกว่าธูป พอเป็นธูปยิ่งกว่าธูปไม่ใช่โอ้ยเขาหัวไวมากเลยนะเขาไปเอา cotton bud เอาที่แคะหู มาเป็นเทียนให้ผม หลายคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยในที่เพิ่งติดตามเขาใหม่ๆเนี่ยอาจจะแบบว่า ไม่ได้เห็นมาก่อนนะว่าแบบผมชอบช่วงแรกมากมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักโคตรๆจริงๆนะใครทันก็ช่วยเล่ากันในเนี่ยผมจะได้จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเรามาลองย้อนกันก็ถ้าผมจำได้นะผม วันแรกที่ผมพา เพื่อนๆเข้าไปคือวันแรกจะเป็นเขาบอกว่า thank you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  นะตอนเรายังไม่เข้านะเขาจะพูดคำว่า thank you thank you thank you อย่างเดียวแล้วก็ อาริกาโตอาริกาโตพูดภาษาญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ thank you thank you อาริกาโตอาริกาโตอยู่เท่านั้นอ่ะแล้วพอคนเราพาเข้าไปปุ๊บเราก็ผมก็พิมพ์ภาษาไทยก่อนเลย안녕하세요แล้วคนไทยก็พิมพ์กันตุ้ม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 เขาก็ฮะแล้วก็แบบ น่ารักมากนะแล้วพอจาก thank you thank you ก็เริ่มเป็นขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพอขอบคุณค่ะเสร็จก็เป็น Charlie Family Charlie Family <laughs> ผมว่าพวก Charlie Family หลายคนอะแอบน้อยใจแต่ผมจะบอกว่า ไม่ต้องไปน้อยใจน้อยใจได้ก็เก็บไว้นะครับมันเป็นอะไรถือว่า เราเป็นแก๊งแรกที่แบบเราอะไรนะเราเป็นแก๊งแรกที่บุกไปช่วยกัน ให้มีคน ได้เห็นเขา น่ารักน่ารักกันเนาะ ผม ยังจำได้เลยว่าแก๊งแรกที่เข้าไปนะจำได้ว่า อันจาก thank you thank you เปลี่ยนเป็นขอบคุณค่ะเสร็จปุ๊บก็เป็น Charlie Family Charlie Family <laughs> แล้วก็คือได้ยิน Charlie Family Charlie Family ทั้งวันเลยนะครับผมแล้วก็ ผมเนี่ย ไออะไรนะตอนแรกมันยังไม่มีเพลงคนอย่างเธอนะตอนนั้นเขาเปิดเพลงอะไรก่อนวะ ตอนนั้นเขาเปิดเพลงอะไรก่อนนะก่อนคนอย่างเธออะที่เปิดเพลงอยู่ทั้งวันเลยอะ แต่เป็นเพลงผมนะเพลงอะไรไม่รู้ เนเน่อันเนเน่เนเน่นี่เป็นอะไรส้มตำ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 จำได้ว่าตำมาตำส้มตำผมฟังผมยังเบื่อเลย แล้วก็ หลายหลายเพลงอยู่ใช่ใช่ใช่จนมาถึงโอ้ยนี่ทีหลังโอ้ยนี่ทีหลัง แล้วก็มาจนเป็นวันที่อะไรนะ วันที่เพลงไอ้นั่นปล่อยไอ้อะไรวะไอ้คนอย่างเธอปล่อยโอ้ยผมว่าฟังบ่อยกว่าผมอีกนะผมจำได้ว่าเปิดตั้งแต่เช้าให้ก็ไปรักได้ยินทั้งวันนะครับผมยอดวิวนี่คือน่าจะเพราะเขาฟังเปิดแข่งไป เรื่อยๆนะ เปิดทุกอย่างชาลีใช่ตอนนั้นนะก็เปิดน่ารักน่ารักมากพอเป็นชาลีเอ้ยชาลี family family สักแป๊บหนึ่งก็เป็นอะไรนะ พวกเราทุกคนตำไทยพวกเราทุกคนตำไทยตำไทย แล้วก็ อานาโจวันนั้นคือแบบ <laughs> อานาโจโกโปชิตาโกโปชิตานี่คือคำดีนะ เห็นแล้วน้องหมาน่ารักดี หมาตลกดีนะครับ ผม น้องหมาน่ารัก <laughs> ชาลีชาลีใครไปบังคับให้เขา เรียกชื่อผมนะฮะ แล้วก็ทุกคนกินไก่นะจำได้เลยกินไก่ ผมจำได้ไลฟ์แล้วก็ไอ้วันนั้นเข้าร้องเพลงพอดีแล้ววางใบเฮลิคอปเตอร์ไว้หงายท้อง <laughs> คำนี้ ชอบแบบเออเออแรกๆนี่คือผมจะเออเพราะว่าเขาชอบแบบจุ๊บเนี่ยผมก็เออตายเลยนะครับ ตายจริงตอนนั้นน่าจะหงายท้องกันหลายคนนะครับผม <laughs> ไอ้วันที่เห็นตกไปนะโอ้ย อะไรมันแทงหลังสักอย่างนี่แหละ อย่างนี้เลยนะครับรูแต่ว่าก็ดีขึ้นละ หาย <laughs> แล้วก็ว่าถ้าวันที่น่าอายที่สุดวันที่ผมเปิดไลฟ์ก่อนนะแล้วผมใส่ชุดซินเดอเรลล่านะ แล้วก็ร้องเพลงของผมอยู่นะแล้วเขาก็พาไปทัวร์เกาหลีวันนั้นนะคือทรมานที่สุดแล้ววันนั้นคือแบบ กูตายแล้วกูตายแล้วไปเจอ สาวๆเสร็จปุ๊บไปเจอ หนุ่มอาบน้ำ <laughs> ได้ผมด้วย ขำวันนั้นขำจริงนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะที่มันดีที่สุดเลยนะวันสุดท้ายที่ดีที่สุดคือวันที่ผมต้องไปไลฟ์กับเจ๊ตับนะ วันนั้นเป็นอะไรที่แบบโคตรน่ารักเลยผมยังจำได้นะผม เล่าให้ฟังก่อนว่าวันนั้นนะผม กำลังไปทำงานแล้วก็เวลาผมจะบอกให้เวลาผมส่องนะผมไม่ได้ใช้ ID อื่นเลยนะ <coughs> สำลักเลยใครนินทากูว่า ผมใช้ ID <coughs> หลักนี่เลยนะ ที่นั่งดูนะครับแล้วผมก็เห็นเฮ้ยเขาเขียนอะไรนะ ตอนแรกมันมองกลับด้านผมมองเป็นตัวอะไรวะผมมองเป็นตัว M M อะไรสักอย่างอะ มองเป็นตัว W กับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่พออ๋อเขาเขียนกลับด้านเป็นนั่นอะเป็น กามินก่อนแล้วก็ C C L นะแล้วก็หัวใจ เราก็เลยแบบแวะเซเว่นก่อนนะแวะร้านสะดวกซื้อก่อน แล้วก็ไปซื้อเมจิกสีดำนะ แล้วความตลกก็คือผมอะ แม่งเอ้ยกูละอายก็อายแล้วแต่รู้ว่าวันนั้นอะวันนั้น จะเข้าไลฟ์อยู่แล้วนะก็จะเข้าไลฟ์กับเจ๊ตับ ก็เลยไปถอดเสื้อในห้องน้ำอ่ะแล้วพยายามเขียนอ่ะเขียนอันแรกเนี่ย มันกลับด้านนะครับ เขียนยังไงมันกลับด้านก็แบบ เขียนไม่ถูกจริงต้องอ๋อมันต้องเอากระดาษมาก่อนแล้วก็ เขียนตาม เขียนตามนะ ผมก็เขียนไว้ในเชิ้ตผมอะแล้วก็เขียนแขนแล้วก็พอไลฟ์แบบรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาน่าจะกดเข้ามาอะไรเงี้ย วันนั้นยังเป็นวันที่น่ารักมากๆเลยนะใช่ไหม น่ารักปะล่ะใครจำได้บ้างอะ คนเข้าใหม่แบบพอแม่งใครจำไม่ได้ก็คือด่า ด่าผมชิบหายไว้วอดเลยนะแต่เข้าใจอะคือแบบคนอยากเข้าไปดูเขาแบบ ดูเขาคนเดียวนะที่ happy happy น่ารักน่ารัก ผมยังจำได้เลยว่าวันนั้นยังน่ารักมากเลยนะวันที่แบบว่าวันที่ เขา ยังเขียนนั่นอะ เล็กวันหนึ่งก็หายหมดทั้งตัวเลย
ที่บอกว่ารักรักเพียงแต่เธอ